คือคือเราเราเราให้เป็นภาพอย่างนี้แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าเราจะติดโซล่าเนี่ยให้หมายถึงว่าณวันนี้ยังไม่รู้จะทำอะไรก่อนเนาะไปดูอันดับแรกก่อนเลยว่าค่าไฟของบ้านเราอ่ะเป็นยังไง
ค่ะ
ค่าไฟต่อต่อหนึ่งเดือนเป็นเป็นกี่บาทแล้วกันนะครับ อันที่หนึ่งอันที่สองก็คือเราต้องไปดูว่าลักษณะของการพฤติกรรมของบ้านเราเนี่ยเป็นยังไง ยกตัวอย่างเช่น
อืม
ถ้าพฤติกรรมของบ้านเราเราเช้าเราไปทำงานกลางวันไม่มีใครอยู่บ้านเลยนะครับ แล้วเย็นก็กลับมาแล้วก็เปิดไฟใช้ไฟโน่นนี่ซึ่งมันไม่มีแสงอาทิตย์แล้วนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราติดตั้งระบบผลิตพลังงานแสงอาทิตย์เราก็ควรจะเข้าไปสู่โหมดก็คือผลิตพลังงานแสงอาทิตย์เพื่อขาย
อืม
ขายขายไปเลย ขายทั้งระบบเลยผลิตได้เท่าไหร่ขาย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 ไปก็เข้าไปสู่โหมด
ขายการไฟฟ้างี้ใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยการไฟฟ้าเขาก็รับซื้ออยู่ไฟฟ้าภาคประชาชนก็ประมาณสองบาทยี่สิบสตางค์ต่อหน่วย
ค่ะ อา
นะครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้อันนี้ก็รับซื้ออยู่เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆกลางคืนเรามาใช้ไฟฟ้าสมมุติห้าบาท สมมติเราใช้แล้วกลางวันเราขายได้สิบหน่วยเนาะกลางคืนเราใช้สิบหน่วยเพราะฉะนั้นเราซื้อกลางคืนห้าสิบบาทแต่กลางวันเราขายได้ยี่สิบสองบาทเราก็เท่ากับต้นทุนไฟฟ้าเราเหลือแค่สามบาทแปดสิบสตางค์
อ๋อ ทำรายได้ให้เราด้วย
อ่ามันก็จะหัก ใช่มันมันก็จะหักลบไปในเรื่องของว่าพูดง่ายๆเราก็จะได้ต้นทุนของเราถูกลงแต่ว่าไฟฟ้ากลางคืนเราก็ซื้อจากการไฟฟ้านะคือตอนนี้ผมจะไม่แนะนำว่าเราเอาไฟฟ้าแล้วมามาเก็บใส่แบตเตอรี่ไว้แล้วมาใช้ในเวลากลางคืนอันนี้ไม่อยากแนะนำ
<chuckles> ค่ะ ทำไมอะคะอาจารย์
นะครับเพราะว่าต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
โอ้โฮ ไม่คุ้มเนาะ
คุ้มไม่คุ้มมันขึ้นอยู่กับพฤติกรรมมากกว่า
อืม ค่ะ
ครับแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วก็ถ้าเราถ้าเราไม่ได้มีความจำเป็นที่เราคือพูดง่ายถ้าเราคนที่จะใช้แบบนี้หมายถึงว่ากลางคืนเนี่ยเป็นทำธุรกิจภาคกลางคืนเลยนะ
อ๋อค่ะ
กลางวันกลางวันเก็บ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 ลงแบตเก็บลงแบตไม่ขายเก็บลงแบตอย่างเดียวแล้วมาใช้ในในเวลากลางคืนซึ่งก็ยังยังผมก็ยังมองว่าค่า maintenance กับค่าลงทุนแบตเตอรี่ในในตอนต้นทางเนี่ยมันเป็นมากกว่าครึ่งหนึ่งอ่ะสมมุติถ้าเป็นระบบแบบไม่มีแบตแสนหนึ่งถ้ามีแบตก็แสนห้า
อืม ค่ะ
อ่ามันก็จะแพงขึ้นไปอีกประมาณห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะอาจารย์ มันก็ อืม ขึ้นอยู่กับ เอ่อ การใช้ของแต่ละบ้าน อะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมคะอาจารย์
ขึ้นอยู่กับรูปแบบการใช้ครับแต่ถ้าสมมุติถ้ามันจะดีเนี่ยเราควรจะต้องเป็นอย่างเงี้ยเราศึกษาตัวเองว่าถ้าบ้านเราอยู่กลางวันเช่นไม่มีใครไปทำงานนอกจากเป็นบ้านขายของในช่วงเวลากลางวัน
รูปแบบอืม ค่ะ
เปิดร้านของชำเปิดร้านรับซักผ้ารับรีดผ้าอะไรเงี้ยแล้วมีคนอยู่บ้านตลอดเวลาในช่วงเวลากลางวันอันเนี้ยคุ้มมาก
อืม
อ่าเพราะว่าเราเราสามารถที่จะใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยเข้าไปทดแทนพลังงานในช่วงเวลากลางวันได้เลย
ค่ะ
นะครับอันเนี้ยคุ้ม นะ ดีดีกว่าที่เราคือหมายความว่ามันดีกว่าที่เราจะขายกลางวันแล้วก็ใช้กลางคืน อันนี้ติดตั้งปั๊บใช้เลยอันนี้ดีที่สุด
อืม
ต้องดูต้องดูเรื่องของนิเวศของของบ้านตัวเราเองด้วยว่าบ้านของเราเนี่ยเป็นเราอยู่บ้านหรือเราไม่อยู่บ้าน
ค่ะ อ๋อ
ประกอบธุรกิจหรือไม่ประกอบธุรกิจอันนี้
ค่ะ
จะชัดเจนมันจะทำให้ว่าระยะเวลาอ่าเขาเรียกระยะเวลาคืนทุนเนาะ
โอเค ค่ะ
การติดตั้งคือการลงทุน
อืม
แล้วเราจะได้กำไรมันคืนมาเท่าไหร่กำไรมันคืนมาเท่าไหร่ก็แล้วแต่ขนาด
ค่ะ
มันขึ้นอยู่กับขนาดที่เราติดตั้งด้วยนะครับผมขออนุญาตยกตัวอย่างเนาะ
ค่ะ
เช่นถ้าสมมติเราติดว่าติดระบบประมาณสามกิโลวัตต์อย่างนี้สามกิโลวัตต์เนี่ย มันก็จะทำให้เรามีสามารถลดค่าค่าไฟได้ประมาณเดือนหนึ่งประมาณเดือนละพันแปด
อืม
อย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับมันมันก็จะมันก็จะตอบแทนมาเป็นลักษณะเป็นแบบนี้
ค่ะ